ลำดับต่อจากนี้ ขอเชิญทุกท่านได้สดับรับฟัง การปรารภธรรมโดยท่านพระอาจารย์วรินทร์ กตรัตโน รองเจ้าอาวาสวัดแก่งกระจานขอกราบนิมนต์ด้วยความเคารพอย่างสูงค่ะ
เงินบาทสุดท้ายลูกหลานก็ใส่ไว้ที่ในปาก สัปเหร่อก็ยังแอบควักเพราะเขาไม่ให้ผีกลืน คิดแล้วช่างหน้าขมขื่นเหลือผ้าสองผืนพอปกปิดกาย บางครั้งคนเผลอสัปเหร่อยังแอบแก้เอาผ้าม่วงผ้าแพรไปเที่ยวเร่ขาย ต้องแต่งชุดเดียวกันทั้งวันเกิดและวันตาย ต้องไปนอนเปลือยกายอยู่บนเชิงตะกอน ก็ขอเจริญพรญาติโยมสาธุชนทุกท่าน พิธีบำเพ็ญกุศลคืนที่สองของคุณพ่อจันจันนาค ก็เป็นคืนที่เราท่านทั้งหลายที่รู้จักคุ้นเคย กับครอบครัวจันนาค มาในพิธีบำเพ็ญกุศลโดยเฉพาะค่ำคืนนี้ทาง อุทยานแห่งชาติแก่งกระจานเป็นเจ้าภาพ แล้วก็ญาติโยมที่เป็นญาติสนิทมิตรสหายคุ้นเคยกัน เราก็มาบำเพ็ญกุศลกัน ฉะนั้น สิ่งที่อาตมาได้ นะคือธรรมเนียมของวัดแก่งกระจานก็จะมีการปรารภธรรมก่อนเล็กน้อย นะก่อนที่เราจะได้สั่งสมบุญด้วยการฟังพระสงฆ์สวดอภิธรรม ที่อาตมาได้นำบทกลอนมากล่าวไว้บอกว่า แม้แต่เงินบาทเดียว ก็เอาไปไม่ได้ สิ่งที่เอาไปได้ก็คือบุญกุศลคุณงามความดีซึ่งถ้าเราฟังพระพูด เราฟังผู้ที่ ศึกษาธรรมะพูดก็จะพูดประมาณนี้ เพราะว่าสิ่งที่เอาไปได้ก็คือบุญกับบาปมีสองอย่าง ในขณะที่เราท่านทั้งหลายกำลังฟังอาตมาปรารภธรรมอยู่ ด้านหลังนี้พระสุริยันซึ่งทำหน้าที่เป็นสัปเหร่อ ก็กำลังเก็บกระดูก ของ ผู้ที่เผาไปในวันนี้นะก็ ดูข้างหลังแล้วก็เผาแล้วก็เก็บกระดูกเก็บใส่เหมือนกับเก็บฟืนเก็บอะไรต่างๆใส่ไว้สำหรับเก็บไว้ให้ลูกหลานได้ ระลึกถึงแล้วก็ทำบุญ ฉะนั้น เมื่อ เสียชีวิตแล้วทำพิธีฌาปนกิจแล้ว ก็เหลือเป็นแค่เถ้า ตกลงไปแล้วก็กระดูกบางส่วนที่เก็บไว้สักการะบูชาแค่นั้นเอง คำว่าสักการะบูชาคือสำหรับลูกหลานไว้ทำบุญทำกุศล ส่วนบุญแล้วก็บาปก็ ติดตัวตามตนไป แต่ว่าส่วนหนึ่งที่สำคัญก็คือว่าเราซึ่งเป็นลูกเป็นหลานเนี่ยเราก็มาสั่งสมบุญ อีกส่วนหนึ่งตามที่ โบราณอาจารย์ได้วางหลักไว้ว่าอย่างนี้ ที่เราจะทำบุญส่งไปให้ได้ เมื่อท่านทั้งหลายนั้นตั้งอกตั้งใจไหว้พระ สมาทานศีลฟังพระปารภธรรม แล้วก็ฟังพระสวดพระพิธรรม ถวายทายธรรม กรวดน้ำเหล่านี้คือกระบวนการทั้งหมดที่เราสั่งสมบุญให้ตัวของเราเองก่อน พอเรามีบุญแล้วเราฟังในความสงบแล้ว เราได้บุญแล้วเราก็อุทิศบุญให้ ในฐานะว่าเราคุ้นเคยกับคุณพ่อจันจันนาค แล้วเรายังมีบุญก็คือกุศลบุญกุศลเนี่ยเอากลับไป ปรับใช้หรือว่าเยียวยารักษาให้เรานั้น ได้ มีบุญมีกุศลในการทำให้ชีวิตของเรานั้นมีความเจริญมีความสุขนั่นเอง สำหรับสิ่งที่เราจะสั่งสมบุญคุณงามความดีได้นั้น อาตมาก็พูดถึงเรื่องลักษณะว่าเราอาศัยวัด เป็นหลักสำคัญ เหมือนกับการที่ว่าเรามาในงานศพเนี่ยเรามาทำไม ซึ่งแต่ก่อนอาตมาก็พูดว่า มาบอกความเป็นญาติ มาประกาศคุณ มาทำบุญมาอุทิศมาขอขมา มาพิจารณาความตายซึ่งอาตมาก็อธิบายไว้ ในหลายๆงานบำเพ็ญกุศลที่ผ่านมา แต่ถ้าถ้าขยายกว้างออกไป จากงานบำเพ็ญกุศลงานศพเฉพาะศาลาตรงนี้ขยายกว้างไปเป็นวัด ถ้าจะถามว่ามาวัดทำไม นะก็มีสามตัวเลือก ที่ว่าเราไปวัดทำไมนั้นคือไป ทำกรรม สองไปสร้างบุญกุศล สามไปรับกุศลผลบุญสามอย่าง ไปทำกรรม ไปสร้างบุญกุศล ไปรับกุศลผลบุญ ทีนี้ว่าอยู่ว่าเราจะเป็นตัวเลือกตัวไหน ซึ่งการที่ว่าเราไปสร้างกรรมก็คือว่าคนที่ไม่รู้ไม่เข้าใจไป ทำบาปทำกรรมในวัด นี่ประการที่หนึ่ง สองคือการไปทำบุญก็อาศัยวัดในการที่จะทำบุญทำกุศลต่างๆทั้งหมดสิบประการที่มีแนวทางการทำบุญเรียกว่าไปสร้างบุญกุศล สุดท้ายคือว่าไปรับบุญกุศลผลบุญ ก็หมายถึงว่าผู้ที่ตายแล้วไม่สามารถไปได้ตัวเอง แต่ว่าคนอื่นก็พาไปแล้วก็มาบำเพ็ญกุศลอย่างนี้แหละ นะบำเพ็ญกุศลแล้วก็ส่งบุญไปให้ก็ทำพิธีฌาปนกิจแล้วก็เหลือแต่กระดูกข้างหลังนะสัปเหร่อก็เก็บไว้ส่วนหนึ่งให้กับญาติไว้ระลึกถึงทำบุญในวาระต่างๆนั่นเอง ทีนี้ประเด็นที่อาตมาจะพูดคือข้อที่หนึ่งคือว่าไปวัดเนี่ยไปทำกรรม สำหรับบางคนที่ ไม่รู้ไม่เข้าใจเรื่องบาปบุญคุณโทษ ก็ การที่ไปวัดเนี่ยสามารถที่จะ ทำกรรมอะไรได้หลายๆอย่างอยู่ สิ่งที่เราจะทำกรรมได้คืออะไรเครื่องมือการทำกรรมของเราคือกาย วาจาและก็ใจ เรียกว่ากายกรรมวจีกรรมมโนกรรม เวลาจะขอขมาโหสิกรรมเราก็ใช้นี่แหละ กายกรรมสามวจีกรรมสี่มโนกรรมสามขออโหสิกรรมกายกรรมสามวจีกรรมสี่มโนกรรมสามให้อโหสิกรรมเพราะว่ากายวาจาใจเนี่ยคือ สิ่งที่จะประกอบกรรม นี่ประกอบกับอะไร ก็ประกอบกับ บุคคลและก็สถานที่ ในที่นี้ก็คือพูดถึงว่าประกอบกับวัด ซึ่งเป็นสถานที่ ที่เป็นบุญญาเขต นะที่มีเขตที่อยู่ของพระสงฆ์ในการรักษาพระศาสนาศึกษาปฏิบัติธรรม หรือประการที่สองคือกับบุคคลกับบุคคลที่เป็นผู้มีศีลในที่นี้หมายถึงพระภิกษุสามเณรนั่นเอง เราจะทำกรรมจะสร้างกรรมเนี่ยด้วยกายวาจาใจของเราเนี่ยต่อ พระสงฆ์สามเณรแล้วก็ต่อสถานที่ ถ้าเป็นการที่ว่าบางคนที่ไม่รู้ไม่เข้าใจ ฉะนั้นการที่จะทำกรรมนั้นแม้อย่างน้อยที่สุดโยม แม้กระทั่งใจที่คิดไม่ดีมันก็กลายเป็นกรรมได้เหมือนกัน มีที่วัดแห่งหนึ่งนะที่คนงานในวัดเนี่ย ถูกผีเข้า เนาะดิ้นรนทุรนทุรายจนทั้งพระต้องมาทำพิธีไล่ผีแล้วก็จับมัดไว้ แล้วก็ถามว่าเป็นใครมาจากไหน ผีตัวนั้นก็บอกว่าเนี่ยเป็นสัมภเวสีวิญญาณเร่ร่อนอยู่ที่นี่แหละ แล้วแต่ก่อนเนี่ยเขาอยู่ที่นี่มาก่อน แต่ว่าด้วยเหตุว่าไม่ได้ทำบุญแล้วก็ทำกรรมทางใจ พอตายไปแล้วจึงไม่มีที่ไปแล้วก็หิวกระหาย สุดท้ายก็ไม่รู้จะไปไหนก็เห็นคนงานวัดก็เลยมาเข้าสิงนี่แหละ พระก็เลยถามว่าแล้วทำกรรมอะไรล่ะ คิดไม่ดีกับแม่ชี คิดไม่ดียังไง คือเห็นแม่ชีเนี่ยขึ้นไปสวดมนต์บน หอวิหารอยู่ ถ้าเอ่ยชื่อวัดอยู่ก็จะรู้จัก ก็ขึ้นไปก็คิดในใจว่าไอเราเป็นคนงานวัด แต่แม่ชีเนี่ยแม้ไม่ทำอะไรเลยวันๆแต่งตัวสวยสวยขึ้นไปสวดมนต์ข้างบน นะไม่ต้องไม่ทำมาหากินเราทำงานเกือบตาย นะแม่ชีนี่แต่งตัวสวยๆขึ้นไปข้างบนไม่ทำอะไรเลย คิดอย่างนี้อยู่ตลอด นี่เป็นมโนกรรมอยู่ มโนกรรมนี่ถือว่าเบาที่สุดนะ นะแต่ว่าด้วยเหตุที่ว่าไม่ได้ทำบุญทำกุศลเมื่อตายไปแล้วก็ไม่มีแสงสว่างส่องนำทางไม่มีที่ไปก็เลยวนเวียนเป็นสัมภเวสีหิวก็หายสุดท้ายก็ มาสิงคน นะก็เลยเป็นเรื่องที่เป็นเรื่องจริงที่เกิดขึ้นก็มาเล่าให้ฟังว่านี้เพียงแค่การกระทำความคิดหนักใจที่มันไม่ดี กับแม่ชีที่มีศีลแต่ถ้าหากว่า กับพระสงฆ์ผู้ปฏิบัติธรรมพระสุปฏิปันโนหรืออะไรก็แล้วแต่แม้กระทั่งสถานที่ที่เป็นวัดวาอารามเนี่ย ก็เป็นส่วนหนึ่ง นะที่คนไม่รู้ไม่เข้าใจเนี่ยสามารถที่จะทำกรรม ทำกรรมทางกายทางวาจาและก็ทางใจได้ ฉะนั้นคนที่มาวัดบางคนที่ไม่รู้บาปบุญคุณโทษเนี่ย ก็มาทำกรรมสร้างกรรม อย่างที่เป็นข่าวสองสามวันเนี่ย เป็นการกระทำทางกาย เพียงแค่ว่าอยากจะมาเอาอาหารพระไปให้หมาตัวเองกินนะ แต่พระท่านก็ยังไม่ได้ฉันนะท่านก็ยัง อนุญาตไม่ได้ ก็กำลังห่มผ้าอยู่ปรีไปตบพระเลย นี่แสดงว่าอุกอาจมากอยู่ อุกอาจมากเลย นะ แสดงถึงการที่ว่าไม่รับไม่รู้บาปบุญคุณโทษอะไรเลย หรือว่าบันดาลโทสะไม่ได้ดั่งใจก็พลั้งมือไป เป็นการกระทำทางกายเรียกว่ากายกรรม หรือบางทีก็มีการทะเลาะวิวาท นะกับพระสงฆ์หรือกับกันเองแม้กระทั่งพระสงฆ์อยู่ อาตมาก็จะบอกพระใหม่เสมอเวลาอบรมจิตอบรมพระใหม่ว่า พระบวชมาเนี่ยตอนนี้คุณเป็นพระแล้วคุณมีศีลศีลสองร้อยยี่สิบเจ็ดองค์นั้นก็เป็นพระคุณก็เป็นพระ ถ้าคุณมีปัญหาจะทะเลาะกันเนี่ย ไม่ใช่ว่าศีลเสมอกันแล้วจะทำอะไรกันก็ได้ นะจะวิวาทจะต่อยจะตีกันก็ได้ไม่ใช่ เพราะคุณเป็นพระเวลาคุณโกรธคุณต่อยอีกองค์หนึ่งองค์หนึ่งท่านก็เป็นพระสองร้อยยี่สิบเจ็ดคุณต่อยพระ แล้วเขาก็ต่อยคุณเขาก็ต่อยพระ หลวงพ่อสังวาลเขมโกวัดทุ่งสามัคคีอาจารย์ของหลวงพ่อสนองกตปุญโญบอกว่า พระที่วิวาทกับพระทะเลาะพระหรือต่อยพระ มรรคผลไม่เกิดคุณความดีไม่เกิดอยู่แม้กระทั่งพระนะ นับภาษาอะไรกับคนทั่วๆไปนั่นเอง ฉะนั้น การกระทำที่จะทำทางกายได้ก็คือทางกายกายกรรม นอกจากการที่ทะเลาะวิวาทในเรื่องของปาณาติบาตก็คือการกระทำทางกายไม่ว่าจะเป็นการวิวาทตบตีเตะต่อยทิ่มแทงหรืออะไรก็แล้วแต่ รองลงมาเป็นอทินนาทาน การลักการขโมยของสงฆ์ของวัดวาอาราม เอาไปโดยไม่ได้บอกไม่ได้กล่าวไม่ได้ขออนุญาต มันก็เป็นกรรมเหมือนกัน สำหรับคนไม่รู้ไม่เข้าใจ ฉะนั้นถ้าหากว่าผู้ที่มีธรรมะผู้จะรู้ก็จะบอกว่านี่ขอนะขอ เพื่อจะได้ไม่เป็นอทินนาทานของสงฆ์ บางทีเราก็จะเห็นว่าข้าวของต่างๆของสงฆ์โยม ไม่ว่าจะเป็นเนี่ยประมาณสองวันสามวันที่ผ่านมาอาตมาได้ยิน หลวงพ่อ วัดห้วยตาแก่มาได้เอาฝากวัดแห่งหนึ่ง ระฆังหาย ระฆังที่วัด นะเป็นระฆังหล่อ ฉะนั้นวัดแก่งกระจานเราก็เลยใช้ระฆังหล่อไม่ได้ ใช้หัวระเบิด เพราะถ้าเป็นระฆังหล่ออย่างดีเนี่ยเดี๋ยวมันหาย ครั้งหนึ่งพระขึ้นไปจะไปตีระฆังตอนตีสี่พอขึ้นบนหอระฆังเงยหน้าเงื้อเงื้อไม้จะตีระฆังปั๊บอ้าวระฆังหาย ไม่ได้ตีวันนั้นก็เลยไม่ได้ทำวัดกันเลย นี่ก็คือ คนไม่รู้ไม่เข้าใจอทินนาทานของสงฆ์ ชดใช้นับประมาณไม่ได้ ฉะนั้นการกระทำทางกายทางวาจาทางใจเนี่ย ก็เป็นส่วนที่จะทำให้เกิดบาปเกิดกรรม ถ้าไม่รู้ไม่เข้าใจ นอกจากนั้น จากการที่ว่า อาศัยวัดวารามสำหรับการกระทำมิจฉาชีพ นะเกี่ยวข้องกับอบายมุข อย่างเช่นในงานต่างๆมากินเหล้าเมายาตั้งวงการพนัน ซึ่งวัดแก่งกระจานเราก็จะพูดถึง อบายมุขอย่างนี้เสมอๆว่า อบายมุขนั้น เป็นประตูนรกเพราะว่าคำว่าอาบายนี่แปลว่านรกมุขะนี่แปลว่าปากทางประตู เพราะฉะนั้นถ้าเป็นงานศพงานอะไรก็แล้วแต่ถ้ามีการตั้งวงการพนันกินเหล้าเมายานั่นแสดงว่าคุณกำลังไขประตูเปิดประตูนรกแล้ว แล้วคนที่จะไปคือใครก็เป็นผู้ที่วายชนก่อน ฉะนั้นสิ่งต่างๆเหล่านี้เราต้องพยายามปรับ ให้เข้าใจด้วยปัญญาบางเขตบางพื้นที่อยู่ เราอาตมาไปเทศเนี่ย กำลังเทศอยู่คนมาเยอะเลยอยู่ข้างนอก เอออาตมาก็ดีใจว่าคนมาฟังอาตมาเทศ แต่ที่ไหนได้มีคนบอกกระซิบบอกไม่ใช่อาจารย์เขารอว่าเมื่อไหร่อาจารย์จะเทศเสร็จสักทีก็จะได้ตั้งวง <laughs> เออไอเรานึกว่าจะมาตั้งใจมาฟังเราเป็นเป็นอะไรเป็น เอฟ ซี เราที่ไหนได้ นะตั้งรอให้เรานั่งแช่งอยู่ในใจว่าอาจารย์วารินเมื่อไหร่จะเทศจบสักทีเราจะได้ตั้งวง เนี่ยคือกำลังพากันไขประตูนรก หรือบางครั้งการมา แห่นาคก็ตามแต่ กินเหล้าเมายาเต้นร้องรำตามเพลงกันในเขตสีมาว่าแก่งกระจานเราเนี่ย จะไม่ให้ เครื่องแตรเครื่องสีเป่าเนี่ยไปในเขตสีมาเพราะว่าอะไรเป็นเขตของพระพุทธเจ้าอยู่ เพราะถ้าหากว่าเราเข้าไปแล้ว อาการที่ว่าจริงๆแล้วการแห่นาคไม่ใช่อะไรคือการประทักษิณ ประทักษิณหมายถึงอะไรเหมือนเราเวียนเทียนนั่นแหละคือการ เดินประทักษิณเวียนขวาต่อสิ่งที่เราเคารพเราหันมือขวาไปในด้านขวาไปหาสิ่งไหนนั่นคือสิ่งที่เราเคารพ ทักษิณทักษิณาคือด้านขวาที่เป็นมงคล นั่นเอง ฉะนั้นพอเราเข้าในเขตสีมาแล้วก็เดินประทักษิณแห่นาคหรือเวียนเทียนก็จะเหมือนกันทั้งหมด ก็คือการระลึกถึงรอบที่หนึ่งนึกถึงพระพุทธเจ้านะรอบที่สองนึกถึงพระธรรมรอบที่สามนึกถึงพระสงฆ์เนี่ยจะได้บุญได้กุศลแต่บางคนไม่รู้ไม่เข้าใจ หรือบางคนอย่างเช่นกรณีของทำไม พระเจ้าพิมพิสารจึงถูกกรีดฝ่าพระบาท ตอนที่พระเจ้าอาชาติศัตรูเนี่ยซึ่งเป็นลูกชายราชโอรสจับไปขังไว้ ในคุก แล้วจะทำปิตุฆาตอยู่แต่ว่าไม่กล้าฆ่าด้วยตัวเอง ตอนหลังนี่ก็เลยสั่งให้ช่างตัดผมหรือช่างกัลบกเนี่ย เอามีดโกนเนี่ยไปกรีดฝ่าพระบาทพระเจ้าพิมพิสาร กรีดแซดแซดแซด กรีดฝ่าเท้า จนกระทั่งพระเจ้าพิมพิสารนั้นอักเสบ แล้วก็สวรรคต ก็มีผู้รู้ถามว่าทำไมพระเจ้าพิมพิสารจะถูกกรีดฝ่าพระบาทอ่ะก็เพราะว่าครั้งหนึ่ง พระเจ้าพิมพิสารเนี่ยสมัยก่อนย้อนไปในอดีตกาลนานไกลนะ แกเข้าไปในโบสถ์อยู่ล่วงเขตสีมาโดยไม่ถอดรองเท้า ไม่แสดงความเคารพต่อพระพุทธเจ้า เนี่ยจึงทำให้เป็นวิบากกรรมถูกกรีดฝ่าพระบาทนั่นเองทุกอย่างมันมีกรรมทั้งหมดนะฉะนั้นถ้าหากว่าบุคคลที่ไม่เข้าใจมาสู่บุญญสถานบุญญเขตเนี้ยด้วยความไม่เข้าใจไม่ว่าจะเป็นมา ทำการก่อวิวาทหรืออะไรก็แล้วแต่มาลักมาขโมยหรือว่า มากระทำคิดพูดอะไรไม่ดีก็จะกลายเป็นกรรม เนี่ยประเภทนี้คือประเภทที่ว่ามาวัดเพื่อสร้างกรรมนั่นเองแต่ถ้าหากว่า เรารู้เราเข้าใจเรื่องของบาปเรื่องของบุญเนี่ย เราจะอาศัยวัดนโยมเป็นบุญญเขต ในการสั่งสมบุญให้ตัวเองเนี่ยได้มากมายซึ่งอาตมาจะพูดในวันต่อไปนะก็คือบุญทั้งหมดสิบประการนะ เราสามารถทำในวัดนี้ดีที่สุด เพราะว่ามีพระสงฆ์ผู้สอนธรรมะมีสถานที่มีอุโบสถมีพระบรมสารีริกธาตุให้เราได้สักการะบูชามีอุโบสถมีศาลาปฏิบัติธรรม เราสามารถปฏิบัติธรรมได้มากมาย ละชั่วทำดีทำใจบริสุทธิ์เจริญศีลสมาธิปัญญาอธิศีลอธิจิตอธิปัญญาต่างๆได้ครบสมบูรณ์นั่นเองแต่ว่าวันนี้อาตมาพูดเรื่องของการที่ว่าบางคนที่ไม่รู้ไม่เข้าใจแล้วก็มาวัดเพื่อสร้างกรรมนั่นเอง ฉะนั้นท่านทั้งหลายที่นั่งอยู่ตรงนี้เรามาทำบุญกันนะเพราะว่า ผู้วายชนก็คือคุณพ่อจันจันนาเนี่ยคุณโยมที่โยมอุดรก็ ตั้งใจที่จะทำบุญทำกุศลอย่างเต็มที่ที่จะส่งส่งส่งบุญกุศลให้กับพ่อที่ล่วงลับไปแล้วได้อนุโมทนากุศลนั่นเองฉะนั้นในงานบุญกุศลที่วัดแก่งกระจานเรานั้นจะพยายามที่จะให้ท่านทั้งหลายซึ่งเป็นญาติทั้งหลายเนี่ยได้มาสู่ ศาลาแห่งนี้แล้วได้บำเพ็ญกุศล ก็คือได้บำเพ็ญความฉลาดคำว่ากุศลที่แปลว่าฉลาดแล้วเราก็จะมีแต่ความสุขความเจริญวันนี้อาตมาภาพใช้เวลาในการปรารภธรรม ก็หวังว่าจะเป็นประโยชน์เป็นข้อคิดเป็นแนวทางปฏิบัติแก่เราท่านทั้งหลายแล้วก็จะกลายเป็นธรรมะสวรรค์สงฆ์อุทิศบุญกุศลให้กับคุณพ่อจันจันนาคได้อนุโมทนากุศลแล้วก็มีสุคติภพเป็นที่ไปอาตมาภาพขอยุติการปรารภธรรมเพียงแค่นี้ก่อนขอเจริญพร
สาธุ บุญกุศลควรเร่งทำบาปกรรมควรเร่งละ กราบขอบพระคุณในสาระข้อคิดหลักธรรมของท่านพระอาจารย์วารินทร์ จักรรัตน